สวัสดีครับผมทุกคนก็อยู่กับผมกัปตันอีกเช่นเคยครับผม ใน Last Day on Earth Survival ครับผม อี พี ที่เก้าแล้วจะ อี พี ที่สิบแล้วครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาพามาโบ โม น่าจะโมเดลครับผม เป็นแบบโรงแรมครับผม แต่ไม่รู้นะ ไม่รู้นะครับผมว่าโรงแรมอะไร น่าจะเป็นรีสอร์ทหรือไม่น่าจะใช่รีสอร์ทนะหรือ ถ้ารีสอร์ทมันก็ต้อง เป็นห้องชั้นๆมั้ง น่าจะโรงแรม โรงแรมก็ต้องมีหลายชั้นนี่ น่าจะรีสอร์ทผม จากความคิดผมนะ โอเคผม ซึ่งนี่ตอนนี้อยู่ข้างนอกผม มา เอาเป็นว่าผมถ้า ถ้าใคร ถ้าใครเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาด้วย แต่ผมเรียกมันว่ารีสอร์ทนะ แต่มันก็คล้ายๆโรงแรมอะไรบางอย่างมากเลย ข้างในก็จะไม่ค่อยมีตัวโหดๆนะผม เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เลย ที่ไม่ต้องการความ hardcore แต่ของก็ดี ก็ถือว่าดีพอใช้ได้ครับผม ดีกว่าไปฟาร์มพวกป่าเยอะ ดีกว่าไปฟาร์มป่า เอ้ย ตกใจหมด <laughs> ซอมบี้ พุ่ง อยู่ดีก็พุ่งมาครับผม ตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกว่ารีสอร์ท ผมเรียกว่ารีสอร์ทแล้วกัน รีสอร์ทนี้ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับผม แต่ดูก่อนมีของอะไร มีของไม่ค่อยเยอะแหละ เอ้ย ของเยอะครับผม แต่อาจจะของไม่ค่อยดีเท่าที่อื่น พวกบังเกอร์ ถ้าแนะนำถ้าใครอยากได้ของเยอะมากครับผม ไปที่บังเกอร์เลย วิธีการที่เราจะเข้าไปข้างในนั้นได้ผม เราต้องเอาถังแก๊สมาวางไว้ และเราก็ต้องตีครับผม ตีให้มันจะระเบิดครับผม เราก็ต้องถอยมานะ ถ้าไม่ถอยมา เราก็จะโดนระเบิดตาย เออ แล้วมันก็จะมีซอมบี้มาสามตัวอย่างนี้ครับผม เดินไปบาเชเต้เลย <coughs> ติดคอ เอ้ย เจ็บคอ ตัวนี้ก็เป็นตัวกัดเร็วครับผม ก็ตีแรงอยู่พอสมควร เปิดตู้เสื้อผ้าก่อน มีระเบิดครับผม ระเบิดของดีมากเลยนะ เพราะ damage เนี่ยเป็นร้อยเลย ถ้าโดนเต็มๆนะ โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ต้องระวัง เพราะมัน damage แรงมาก อุ้ยอุ้ย แต่แต่บาเชเต้ ฟันโชกไปเลยครับผม โอ้โห มาทีละสองด้านเลย แต่ว่าพวกนี้ก็มีข้อดีนะ ให้ เอ็กซ์ พี เยอะมากครับผม เอ็กซ์ พี คนที่ไม่รู้ครับผม เอ็กซ์ พี ก็คือ เวลครับผม เขาเรียกว่าอะไร แต้มที่เราเอาไว้ใช้เพื่ออัพเวลผม เอ็กซ์ พี ซึ่งถ้าเรามี เอ็กซ์ พี ผมเราก็จะปลดล็อก map ต่างๆ map ต่างๆผม แล้วก็ ไม่ใช่ map สิเขาเรียกว่าบ้านคนผมแบบคนจริงๆเลยนะ เดี๋ยวว่าเราไปหาบ้านเขาได้จริงๆเลย ลองค้นวิทยุก่อนนะผม โอเค มี duct tape แล้วก็มี ทรานซิสเตอร์ แล้วก็ลวด โอ้โห เสียง ตัวนี้ก็น่าจะโหดที่สุดใน ไม่ ไม่ใช่น่าจะสิ โหดที่สุดใน เรียกว่าอะไร รีสอร์ทแล้วผม เออ ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แนะนำเอาอาวุธที่มันทำ damage สูงแล้วผม ปุ๊บ ถ้าบางคนสงสัยว่าผม craft ขวานมาทำไมครับผม มันสามารถเอาไว้ทุบได้ไง ทุบพวกกำแพง เออเขาเรียกว่าอะไร ที่ไม้มันกั้นไว้ครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน เอารองเท้าไปเก็บไว้ก่อน หนังด้วย ไม่ใช่หนังสิ ผ้าใหญ่ ต้องทุบอย่างนี้ครับผม แล้วมันถึงจะออกมานะ บางทีมันก็เปิดให้เองครับผม แต่ส่วนมากมัน ก็ให้ทุบนั่นแหละ มันไม่ค่อยเปิดให้เองหรอก มา ควรจะต้องอาบน้ำ โอ้โห ชุดหายครับผม เสียวตายมากเลยนะ ลองค้นที่ทีวีครับผม เผื่อจะมีของดี โอ้โห ตอนนี้เหลือแต่เกงในสีน้ำเงิน ทรานซิสเตอร์ เศษเหล็กผมไม่เอาไปนะ บ้านผมมีเกือบสองร้อยอันแล้ว บอกแล้วฟูมาก โอ้โห มันเริ่มตัวเหม็นแล้วผม ทุบไปเลย อย่าไปกลัวแค่ซอมบี้กระจอกกระจอก ตีเข้าดอกก็สี่ พอเราใส่ใส่เกราะครับผม ก็ของดีพอใช้ได้เลย อืม เราเจอไอไอ ไม่ใช่ iPhone สิ ก็โทรศัพท์ธรรมดาครับผม แต่ผมชอบเรียกว่า iPhone นะ อืม มาค้นที่เขาเรียกว่าอะไร น่าจะลิ้นชักเล็กครับผม ลิ้นชักเล็ก ลิ้นชักเล็ก โห ออกเสียงไม่ชัดเลย มา ผมก็จะไปสำรวจข้างนอกครับผม อืม ไปกันเลย มันก็จะมีหนึ่งตัวครับผม ไอตัววิ่งเร็วนะ ไอ วิ่งเร็วไม่พอกัดเร็วด้วยครับผม เราใช้บาจิเต้จ้วงเลยก็ได้ ให้มันตายเยอะครับผม จ้วง นี่ครับผม ไม่เสีย damage เอ้ย แต่ตัวนี้มันรู้ครับผม เมื่อกี้ผมจ้องไม่ค่อยดีนะ ความจริงมัน stealth ทีละสามเลยก็ได้ผม ความจริง stealth ไม่ใช่ทีละสามสิ สามตัว stealth ทีละตัวสามได้สามตัวผม พูดพูดผิด แล้วก็เอาน็อตไป เศษเหล็กไม่เอา มีบ้านที่บ้านมีเยอะ แล้วก็ค้นที่เตาผม น่าจะเตาย่างนะ นึกถึงหมูกระทะเลย มีเนื้อไก่ครับผม ไก่งวงนะ ให้อาหารเยอะมากเลยครับผม กับลูกสุนัขเรา ผม น่าจะสำรวจโมเดลเสร็จแล้วผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับผม Last Day on Earth อี พี ที่เก้าผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันนะผม ฝากติดตามด้วยนะ